หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุเจ็บป่วย กลายเป็นคนที่นอนติดเตียง ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องพึ่งพาคนอื่น เกิดมาจากการหกล้มค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหกล้มอายุเราเยอะขึ้น การผ่าตัดนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักข้อสะโพกหัก กระดูกตรงนั้นแตกตรงนี้หักเนี่ยค่ะ มันมีข้อจำกัดมากกว่าคนที่อายุน้อย หลาย ๆ ครั้งก็คือคุณหมอพิจารณาข้อดีข้อเสียและมันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี ก็เลยจะไม่ผ่าตัด แต่เราจะใช้ชีวิตหลังจากนั้นได้ยากขึ้นค่ะนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยกลายเป็นคนไข้ติดเตียงต้องพึ่งพาลูกหลาน แล้วรู้ไหมว่าสาเหตุอะไรคะที่ทำให้กลุ่มคนผู้สูงอายุเหล่านี้ล้มลงได้ง่ายหนึ่ง หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือกล้ามเนื้อค่ะ โดยปกติแล้วตามธรรมชาติเมื่อไหร่ก็ตามพอเราอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ มวลกล้ามเนื้อของเรามันจะค่อยๆลดลงโดยตามธรรมชาติ หลายๆคนมองว่าผู้สูงอายุไม่จำเป็นที่จะต้องกินโปรตีน เพราะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาโปรตีนไปใช้อะไร แต่จริงๆแล้วค่ะ ผู้สูงอายุเนี่ยยังจำเป็นที่ต้องได้รับโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอ เพราะโปรตีนคือส่วนสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สูงอายุมีกล้ามเนื้อมากขึ้น มีกล้ามเนื้อเพียงพอ มันจะทำให้การทรงตัวและการเดินเหินเป็นไปได้อย่างปกติ หกล้มจะยากขึ้น การเดินแล้วเซ การเดินแล้วโอนเอียงมันจะยากขึ้น พอเราเดินได้คล่องขึ้นค่ะ การพึ่งพาคนอื่นน้อยลง โอกาสที่เราจะหกล้มแล้วการแล้วกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็จะน้อยลงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะไม่อยากให้ใครก็ตามที่อยู่ในวัยเกษียณแล้ว ใครก็ตามที่เป็นผู้สูงอายุแล้ว ใครก็ตามที่อยู่บ้านเฉยๆ อย่ามองว่าตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนเหมือนตอนช่วงวัยทำงานหรือช่วงวัยรุ่น จริงๆแล้วยังต้องการโปรตีนอยู่ค่ะ